อี พี นี้ก็จะพาไปที่ดอยสอยมาลัยอีกหนึ่งครั้ง ความสวยงามเนี่ยก็จะเหมือนเดิมครับ แต่เพิ่มเติมคือความมันครับ รอบนี้ก็จะเอารถ enduro มาครับผม คือรถวิบากเลยครับ ซึ่งก็จะได้แบบขับขี่กันสนุกสนุกครับ และก็พาไปลุยเส้นทาง enduro บนดอยสอยมาลัยกันครับผมดอยสอยมาลัยครับผมชื่อนี้การันตีได้เลยครับ ใครได้เห็นรีวิว ใครได้เห็นความสวยงามของธรรมชาติข้างบนนี้คือโอ้โหถ้าเกิดเป็นสายลุยๆชอบลุยๆนี่ก็คือต้องมาให้ได้ครับผมสักครั้งหนึ่งสำหรับเส้นทาง enduro บนดอยสอยมาลัยก็จะมีอยู่หลายเส้นทางเหมือนกันครับ แต่ว่ารอบนี้ก็จะพาไปเส้นทางบางส่วนครับ ซึ่งก็ลัดเลาะไปยังบนภูเขาอะไรครับ และก็มีจุดชมวิวหลายจุดครับที่แบบเป็นวิวสวยๆครับเยอะแยะมากมายเลยรอบ enduro จะสนุกเร้าใจขนาดไหนครับ ไปติดตามชมกันครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นสอยมาลัยอีกรอบเมื่อวานขึ้นไปแล้ว วันนี้เมื่อวานขึ้นไป survey ครับมันๆวันนี้เราขึ้นจริง เมื่อวานก็ขึ้นจริงแหละ ตอนนี้อยู่ที่หน้าศูนย์ รับนักท่องเที่ยวครับสอยมาลัยป้ายอยู่ตรงนู้นทางขึ้นอยู่ตรงนู้นมีกำลังรวมพลอยู่ มีทีมจากศรีสัชนาลัยสุโขทัยมาด้วยครับถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวขึ้นกันไปเลยครับ เดี๋ยวไปชมข้างบนว่าสวยขนาดไหนครับวันนี้เมื่อวานก็ หมอกเยอะๆแต่ก็มันสวยอยู่แล้วสอยมาลัยแต่ถ้าเกิดไม่มีหมอกก็คือจะเห็นวิวแบบเยอะๆสวยๆ ทางขึ้นครับทางมันๆวันนี้มีแขกรับเชิญจาก อำเภอศรีสัชนาลัยสุโขทัยครับ มานำทาง
เส้นทางที่ขึ้นไปที่ดอยสอยดาวดอยสอยมาลัยเนี่ยครับผมที่เป็นจุดชมวิวจุดที่ยอดนิยมสุดๆแล้วก็เป็นจุดที่เขาไปกางเต็นท์นอนชมวิวชมบรรยากาศสวยๆกันเนี่ยก็ช่วงแรกๆก็เป็นถนนแบบออฟโรดครับ
รถให้ดูเยอะ ไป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  <laughs>
ถนนทางเข้านี่ก็จะเป็นถนนแบบออฟโรดครับซึ่งก็ก่อนที่เขาจะเปิดให้เที่ยวแต่ละปีเนี่ยเขาจะมีการเกรดเส้นทางครับเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถขับขี่ขึ้นไปได้แบบว่าสบายๆหน่อยครับแต่ก็ไม่ได้แบบสบายไปทั้งหมดนะครับเพราะว่าบางช่วงบางตอนเนี่ยก็ยังมีแบบเป็นทางชันแล้วก็มีบางช่วงที่เป็นแบบเนินแล้วก็มีหินมีอะไรมี หินอะไรเยอะแยะเลยครับและก็บรรยากาศระหว่างทางเนี่ยก็คือเราจะเลาะตามไหล่เขาขึ้นไปนะครับผมแล้วก็บรรยากาศสองข้างทางก็เป็นป่าไม้ร่มรื่นมากครับบรรยากาศเย็นสบายครับ
โอ้ หมอกก็ยังฟุ้งเหมือนเดิมครับ ไม่ค่อยมองเห็นวิวข้างหลัง
ไม่มีล็อกยางเรียบร้อยแล้วเออลืมไปว่าซ้อนสองไม่มีล็อกยางด้วย
เออลืมไปอะ
ปั่นไปเลย
ต้นโมโตไม่มีล็อกยาง
ไม่น่าเข้าแล้วเม็ดเนี้ย
อ่ะเอาไอ้บีบบีบดูไอ้ตรงนั่นอะว่าจุกมันขาดนะ บีบบีบตรงเนี้ยเปิดดูเห็นป่าวะ
เนี่ยไม่ไม่ขาดพี่ไม่ขาด
ไม่ขาดเหรอ
มันอ่อนไปมากเลยนะ
อ๋อเจนุ่นน่าจะขึ้นไปแล้ว
ถนนที่เป็นแบบแนวออฟโรดทางดินอย่างเงี้ยครับเกิดขับวิบากมาเนี่ยก็จะสนุกมากครับ เพราะว่ารถเนี่ยมันตรงสายอยู่แล้ว รอบนี้ก็สนุกเป็นพิเศษครับ
<laughs> มันแค่นี้แหละไอ้ที่ชันๆอ่ะ แล้วแต่หรือจะซ้อนก็ได้ ที่จะเดินเหรอ <laughs> ข้างหน้าคุกฝุ่นกันอยู่ เดินขึ้นไปทางนู้นน่าจะไม่ค่อยชัน ก็ฝุ่นก็เยอะอยู่ เอ้ยหมอกเยอะอยู่แล้วมันก็ไม่ค่อยเห็น วิวเท่าไหร่ครับถ้าเห็นวิวนี้สวยมากนะ อ้าวอ้าว ลงลงมาเทคตรงนี้ครับพี่ ลงมาเทคใหม่จะง่ายกว่า
ธรรมดา เดิมเดิม เอารถขับรถ สกปรกว่ะคนเนี่ย
โอ้ยพี่โอ้ย
รถมาแล้วไม่
อยู่เกียร์ว่างเหรอ
ดีกว่า มันจะเป็นเจ้าของรถ ไอ้นี่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันไอ้นี่มันอยู่ไหนเว้ย ลงมาเลยลงมาเลยลงมาลงมา
ปิดก่อนไม่อันอันนู้นก็ได้
ใช่มันออฟ
ตรงนี้ก็จะเป็นเนินรับแขกของดอยสอยมาลัยครับ ก็จะเป็นเนินที่ชันที่สุดครับ แล้วก็คนกิ้งกันเยอะมากครับรถกิ้งกันเยอะมาก
โอ้ติดครับผม ไม่แน่ใจพี่
มันไม่ถนัดรถไงไม่คุ้นรถอ่ะ
อ๋อครับ
ต้องให้เจ้าของมัน
ก็ถือว่าเป็นจุดที่สร้างคอนเทนต์ได้ดีมากครับตรงนี้ ขี่ไปเรื่อยชมป่าไม้ไปเรื่อยครับ หลุดจากป่าไม้ขึ้นมาก็จะมีแบบภูเขาให้ขึ้นให้ปีน
เกียร์หนึ่ง
ไหนเว้ยหมอ
ดีดเกียร์สอง
หรือหมอหมอมาขับขังของไอ้นิกเหรอ
ใช่
เออเอองั้นดีกว่า
เพราะรถผมซ่อนไม่ได้ลูกเปิ้ล
เออนะซ้อนไม่ได้แล้วใครจะขับของไอ้มนไปขับ
เอ้า
เนี่ยนางร้อยเนี่ยแพรรถยนต์ลงมา
เอ้ยบาปไปเลย
คันไหน คันไหนจะซ้อนก็สูบลมใส่เพิ่มมาก่อนนะเออ
พอดีว่ารถน้องต้นยางรั่วครับ เราก็ต้องลงกลับไปที่อำเภอบ้านตากเพื่อที่จะไปหายางใหม่เปลี่ยน แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผม
เฮ้ยผีเสื้อเต็มเลยเว้ยสวย
กลับขึ้นมานี่ก็เวลาก็ใกล้เที่ยงแล้วครับผม ก็มาดูตรงนี้กันอีกทีนะครับผม เนินรับแขกครับที่มีชันฝุ่นเยอะๆ
ๆโอ้โห ฝุ่นตลบอยู่แล้ว ครับ จริงๆวิวโคตรสวยเลยจะบอกให้
เหรอ
อืม แต่มันไม่เห็นอะไร
เออ
<laughs> ขี้ฝุ่นเต็มเลย ไปไปไป ไม่ได้ผ้าปิดจมูกด้วย
อันนี้ยังไม่คือทางเหรอ
ฮะ
คือทางแล้วใช่ไหม
เออเกือบครึ่งทางแล้ว พี่เพชรเขาอยู่โน่นใช่ไหมพี่
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะนอนไหนเนี่ย
เอาเหรอ โอเคงั้นผมไปนู่นกัน โอ้ทัศนวิสัยไม่ค่อยดี ไม่เห็นวิวเลย โอเคพี่ เดี๋ยวกลับมา
จุดนี้ก็เป็นจุดที่จะเป็นสามแยกครับ
ไปไปไป
แล้วก็จะมีที่พักของเจ้าหน้าที่ ตรงหน้าที่พักก็จะมีจุดกางเต็นท์ แล้วก็ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นทางแยกขึ้นไป ดอยสอยมาลัยครับ แต่เราเนี่ยตรงมาเพื่อที่จะมาดอยสอยดาวก่อนครับผม ก็เป็นอีกจุดหนึ่งจุดกางเต็นท์ครับ แล้วก็เป็นจุดไฮไลท์ครับที่มีวิวสวยมากๆ เส้นทางที่จะไปดอยสอยมาลัยที่เป็นดอยสอยดาวจุดไฮไลท์เนี่ยก็คือเส้นทางที่เขาเกตแล้วตอนก่อนที่เขาเปิดเนี่ยเส้นทางมันก็จะดีเยอะนะครับผมดีพอสมควรก็แต่ก็ยังเป็นเส้นทางออฟโรดอยู่ครับผม ตรงนี้ก็คือถึงดอยสอยดาวแล้วครับผมโอ้โหตรง ดอยสอยดาวนี่ก็เป็นสันเขาครับ แล้วก็เป็นพื้นที่แบบราบๆคือไม่มีต้นไม้ใหญ่ครับ คือจะมองเห็นวิวแบบสองฝั่งข้างทางสวยงามมากๆ แล้วก็จะมีโขดหินอยู่เรื่อยๆ แล้วก็จะมีเนินให้เราดันอยู่ครับผม พื้นที่ระยะทางสักประมาณ เกือบเกือบกิโลเหมือนกันนะข้างบนเนี่ย แล้วก็จะเป็นจุดกางเต็นท์ด้วยครับ แต่ก็ไม่มีพวกอุปกรณ์ที่จะอำนวยความสะดวกครับ ถ้าเกิดมากางเต็นท์ข้างบนนี้คือต้องจัดมาเองทั้งหมด ห้องน้ำก็ต้องกลับไปเข้าที่ตรงจุดที่เจ้าหน้าที่เขาอยู่เมื่อกี้ครับ
ไป รูไหนก็ได้ อย่าไปหยุด อย่าไปหยุดยั้ง
ดอยสอยดาวดอยสอยมาลัยเนี่ยก็ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านตากจังหวัดตากครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวของสายออฟโรดสายลุยครับ ก็ที่นี่ ด้วยวิวที่แบบว่าอลังการสวยงามมากๆ ก็ดึงดูดผู้คนให้มาเที่ยวที่นี่เยอะมากครับ ส่วนผมนี่ก็มาที่นี่ประมาณ สี่ห้า ครั้งแล้วครับสำหรับใครที่ชอบสายลุยก็คือที่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่แบบว่า ต้องมาให้ได้ครับสักครั้งหนึ่งหรือหลายๆครั้งเลยครับผม เพราะว่าไม่ไปทีไรก็ไม่เคยเบื่อครับ วิวก็สวยตลอดครับ เพราะว่าเป็นวิวบนยอดเขาที่ไม่แบบไม่มีต้นไม้มาบดบังทัศนียภาพเลยครับผม เป็นภูเขาโล้นๆ แล้วก็ขับขี่กันบน
สันเขาครับ ลัดเลาะกันไปมาเรื่อยๆครับ เส้นทางก็มีให้แบบมีอุปสรรคให้แบบเราฝ่าฟันกันเรื่อยๆ ให้ขี่รถเล่นให้พอได้สนุกครับ ข้างบนนี่รถออฟโรด อ่า สี่คูณสี่ก็มาได้ครับ แต่คูณสองก็ไม่แนะนำเหมือนกัน รถเก๋งอะไรอย่างนี้หมดสิทธิ์เลย เพราะว่ามันเป็นทางออฟโรดครับ ซ้ายก็เน้นเป็น อ่า แนว เขาเรียกอะไร แนว adventure หน่อยครับผม หรือว่าวิบากเลยก็ยิ่งดีครับ เวฟก็ดีเลยครับผม เวฟก็ได้อยู่ ใส่ยิ่งใส่ยางวิบากก็ยิ่งโอเคเลยครับ ระหว่างนี้ก็ขับขี่กันไปชมวิวกันไปก็ใช้ skill กันบ้างเล็กน้อยครับ สำหรับมือใหม่ครับ
ก็ยืนขึ้น อย่าอย่าไปมองฝั่งโน้นเลยก็นี่ไงก็ขึ้นมาเอียงๆฝั่งนี้ อ่ามันจะไหลตกเห็นไหม <laughs> อยู่ในเกียร์ไหมเนี่ย เออ มันก็ขึ้นไปธรรมดาเลย นี่เอาตีนลาขึ้นไปได้ด้วย โอ้คัดสูงมากเลย งาม กระดึกกระดึกกระดึก เลี้ยงเบรกหลัง เบรกหน้าหน่อย <laughs>
มาถึงหัวเนินสุดเนินของดอยสอยดาวตรงนี้ก็จะเป็นทางลงครับ แล้วก็เราก็จะวิ่งไปตามทางด้านหน้าของเราครับ เพื่อขึ้นไปที่เนินรากไม้ครับผม ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทาง enduro แล้วครับ ก็เฉพาะรถ enduro รถสายลุยเท่านั้นที่แบบว่าจะผ่านเส้นทางนี้ไปได้ครับ
เขาดันเนินลากไม้ไปฝั่งนู้นกันหมดแล้ว
เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางป่าที่จะลัดเลาะไปตามสันเขา แล้วก็ไปออกที่ดอยสอยดาว เอ้ย ดอยสอยมาลัยของจริงครับ จะอยู่อีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวไปดูเส้นทางที่จะขึ้นไปที่ดอยป้ายดอยสอยมาลัยครับ
จะมาดันเนินลากไม้อีกรอบ
ตรงนี้ก็
โน่น
เส้นทางที่จะขึ้นไปที่เนินรากไม้ครับผม ก็ เดี๋ยวไปดู ลักษณะเส้นทางครับผม เข้ามาถึงเราก็ขี่ลัดเลาะไปตามเส้นทางเดิมที่แบบมีการ เส้นทางที่เขาใช้สัญจรกันอยู่ครับ แล้วก็เป็นเส้นทางที่แบบมีหลุมมีบ่อ มีร่องลึก ก็มันไม่มีใครที่จะมา ก็ได้ปรับเกียร์เส้นทางตรงนี้ก็คือปล่อยพังตามกาลเวลาเลยครับผม แล้วก็จะมี พวกนักขี่ enduro แล้วก็ชาววิบากอย่างเราเนี่ยครับผมก็มาเล่นเส้นทางนี้กันมาขี่ ชมบรรยากาศครับผม ข้างในข้างในนี้ก็บรรยากาศร่มรื่นดีครับผม แล้วก็มีเส้นทางให้ขี่เล่นแบบสนุกสนุก เป็นเส้นทางที่ไม่ยากจนเกินไป แต่ก็ไม่ง่ายครับ
ล้อหลังหล่นเมื่อวาน โอ้โห เฮ้ย หลบกิ่งไม้ครับ แล้วหลุด โอ้ยเฮีย ไอ้หญ้าเกี่ยวขาเชือกเกี่ยวขา
เราก็ขี่ลัดเลาะกันมาสักประมาณ เกือบเกือบกิโลเหมือนกันครับผม
อ่ะขึ้นไป
ตรงนี้ก็มาถึงเนินรากไม้นะครับ
ตามไปดิ
จะมีรากไม้เยอะแยะขวางทาง แล้วก็เป็นเนินชันๆครับ รากไม้นี่ก็คือถ้าเกิดเราขี่ไป ถ้าเกิดมันจะทำให้เราติดง่าย แล้วก็เราจะข้ามไปได้ยากมากครับผม
ตะกุยกันพังหมดแล้ว
เกือบตีลังกา
เกือบตีลังกาถอยถอยลงมากำคัดลงมากำปล่อยกำปล่อย
ไปดูบรรยากาศความทุลักทุเลนะครับผม
ปล่อยลงมาอีก อันนี้โอเค
เออนี่ได้อยู่
เหรอไปดิเนี่ยถอยเอาเอาล้อหลังมาไว้ตรงตรงไอเนี่ยหินเนี่ยไปได้ปะ น่าจะเหมือนไม่ค่อยชันแล้วตรงนั้นแต่กระแทกให้ผ่านไอ้รากไม้อะ เยี่ยม ติดต้นไม้เนาะ เรียบร้อยดูทรง โอ้ จะพลิกพลิกไม่ทัน เราก็อยู่ที่เนินรากไม้ สอยมาลัยใช่ หมอกสวยมาก เออแจ๋วเดี๋ยวขึ้นไปตรงนั้นแล้วก็ลงแล้วนะ
พี่โจครับพี่โจ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วแล้วเลย เอาเว้ยเอาเอาเอา เออ เออ
เออเออ เออนี่แหละขึ้นนี่แหละแผลขึ้นนี่ไป เรียบร้อย อ้าว โอ้ย โอ้ย เอ เอ้ย เอ้ยโอ้โห เททำไมโอ้โหไปสวยแล้ว
เทิน <laughs> ลูกศิษย์จาวิทครับพายบทเทินเอาเลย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 เอ้ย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  เอ้ย เอาแล้วครับ สเต็ปเดียวกับหรือว่าถ้าแน่ใจก็ซัดยาวเลยมาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โหพี่โจมาแล้วเอาละครับกำลังลังเลนะครับลังเลลังเลลายไหนดีว้า สุดยอดเลยครับผม เอาแล้วครับ
ไปได้นี่หว่า
เอาไปเลย <laughs> เอาแล้วครับ ตอกยาวๆเลยเออ เอา ติดอะไรอ่ะจังหวะไม่ได้ครับจังหวะไม่ได้ เอาแล้วครับ ท่าสูตรท่าสูตร <laughs> โอ้ดีนะกดทันอยู่ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ยาวเลยยาวเลยยาวเลย ยาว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 
เอ้าเมื่อกี้ไม่ได้กดอ่านแต่ว่าเนี่ยโอ้ตายตายอ่านไปบางช่วง
อ่า ก็มีอยู่สองขีด
ใช่ไง
หลังจากเราทุลักทุเลผ่านเนินรากไม้ขึ้นมานี่แหละครับผมก็มาเจอพวกฝูงวัวครับนอนขวางทางกันเต็มเลยบนดอยสอยดาวสอยมาลัยนี่ก็คือเขาเลี้ยงวัวกันไว้เยอะพอสมควรเราก็ขี่เส้นทางอ่าลัดเลาะเส้นทางมาแล้วก็มาเจอเส้นทางที่ อ่าชาวบ้านเขาใช้กันแล้วก็ อ่าเจ้าหน้าที่อุทยานก็ใช้กันเหมือนกันครับก็
เขาบอกไปขวานะ
จะขี่ไปลัดเลาะไปตามแนวเขาบนสันเขาอะไรเงี้ยครับตรงนี้ก็ร่มรื่นมากเหมือนกันแต่ก็เป็นทางที่แบบ
ขวานี่ขวานี่ ครับ
ออฟโรดแต่ก็ขี่สบายหน่อยครับผมก็มีการเกรดเส้นทางไว้มีการปรับแต่งเส้นทางไว้ขี่สะดวกสบายอยู่ครับ
ไปที่ไทย ทำไมมันไกลจัง
และแล้วก็มาถึงครับตรงนี้ก็คือดอยสอยมาลัยของจริงอยู่ตรงนี้ครับแต่เขาจะเรียกรวมกันไปหมดเลยกับจุดที่ดอยสอยดาวด้วยตรงด้านหลังนี่ก็คือโอ้โหบรรยากาศก็สวยงามไปหมดครับเพราะว่ามันจะเป็นภูเขา
หลังคามุงขาดครับนี่ไงดอยสอยมาลัย เดี๋ยววันนี้
เยอะแยะไปหมดเลยครับจากจุดจุดนี้ก็จะแถวเนี้ยก็จะมองเห็นไปยังเขื่อนภูมิพลเลยครับผม
รวด สันหลายดอยมาก
แล้วก็สามารถขี่ไปออกทะลุเขื่อนภูมิพลได้ด้วย
เรามาถึงไหนวะเนี่ย ถนนใหญ่
ผมว่าอยู่บนนั้นน่ะพี่นะบนสันนั่นน่ะ
บนสันไหน
เนี่ย นี่ไงก็ตรงที่เขาบอกว่าสันสอยมาลัยตรงเนี้ย
จริงๆพวกผมก็ขี่ตามหา <laughs> ชาวแก๊งที่มาด้วยกันนะครับผมที่ให้เขาล่วงหน้ามาก่อนนะก็หากันไม่เจอครับก็เลยขี่กลับก็ขี่กันแบบว่าเอาสนุกสนุกนิดนึงครับ
มันก็ไม่มีที่ไปแล้ว
ฮะ
ไม่มีที่ไปมันก็อยู่ตรงเนี้ยไอ้หลังคามัน
หลังคาเมืองตากนี่ไง
เออสอยดอยสอยมาลัย
เอาเลยมาเลย เฮ้ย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 ช็อตเดียวนะเว้ย อะไร
ลงไม่ทันลงไม่ทัน
นี่นะครับเนี่ย
ลงไม่ทัน
ดูทางมาดูทางมา
มาออกมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเป็นไงครับความรู้สึก
เฮียก็ดีใจเลย
โกโปรหายครับ
โปหายตั้งแต่ตั้งแต่ตอนไปอ่ะขับไป
เออดีไม่มีคนมาเนาะ
ขับไปเป็นยี่สิบโลแล้วเนาะ
เออยี่สิบกิโลได้นะ
นี่ถ้ามีคนมาก็
เรียบร้อยกัน
ก็ไม่มองก็ไม่เห็นแล้วโชคดีโชคดี
ไม่มองก็เหยียบไง โอเค <laughs> สุดยอดละ
มีความโชคดีนี่ถ้าเรากลับย้อนไปหาทางนู้นนี่เสียเวลามากเลยนะ
เดินหลากไม้พี่ เออดีแล้วไม่ไปนะ
ดีนะเอะใจก่อนเดาก่อน
โอเค
เดาถูก
เจอกล้องเสร็จเราก็กลับมาที่ดอยสอยดาวกันต่อครับผมก็เดี๋ยวกลับมาชมวิวที่ดอยสอยดาวยามเย็นกันอีกสักพักหนึ่ง
เรียบร้อยเรียบร้อย
เนินนี้เห็นอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าง่ายเหมือนกันครับผมจังหวะที่แบบว่าไปโดนสะดุดอะไรนิดนึงหรือไปลงหลุมอะไรนิดนึงก็ขึ้นไม่ได้ครับต้องสองเทคเมื่อกี้
พ้นพ้นพ้นแบบนี้พ้น
ก็กลับขึ้นมาลัดเลาะกันตาม ดอยสอยดาวต่อครับ แล้วก็ขึ้นมาชมวิวบรรยากาศยามเย็นกันอีกครั้งหนึ่ง จะว่าไปแล้วดอยสอยดาวตรงนี้
ฮะ
<laughs> ณ จุดตรงนี้ที่เขากางเต็นท์กัน ผมมาตั้งหลายรอบก็แต่ก็เคยได้นอนไปแล้วหนึ่งคืน แต่คืนนั้นคือยังไม่แบบว่าสุดเท่าไหร่ครับ ก็มาถึงอีกแล้ว ก็ รถพังด้วยทริปนั้นก็ยังไม่ประทับใจเท่าไหร่ ก็มีโอกาสก็จะกลับมาอีกแน่นอนครับผมสำหรับที่นี่ดอยสอยดาวดอยสอยมาลัย ครับ
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
โอเคทริปนี้พา cef สามร้อย แอล มาครับ ก็
มีสอบแผนด้วย
ไปลุย เอ่อ อะไรวะ เนินรากไม้เรียบร้อย ได้ขึ้นมาสองวัน ถือว่าคุ้มอยู่กันมารอบนี้ครับ ก็สนุกครับ ขี่ไปทางโน้นสนุกมาก ทางที่ไปดอยสอยมาลัยครับ คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับ เดี๋ยวกลับแล้วครับผม สวัสดีครับ
Just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.